สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไปเก็บดอกเฟื่องฟ้ามานะคะ เดี๋ยวจะพาร้อยมาลัย อีกแบบหนึ่งนะคะ จะคล้ายๆสีขาวนะคะ แต่จะร้อยคนละแบบ แล้วก็แบบนี้จะทำให้เรา ประหยัด ดอกเฟื่องฟ้าไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ร้อยได้เร็วด้วยค่ะ
เราจะใช้กรรไกรตัดตรงส่วนโคนนะคะ ให้มันเลยเกสรขึ้นมานิดนึงนะคะ อย่าให้เกสรกับกลีบ ขาดออกจากกันนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียม กลีบสำหรับร้อยมาลัยนะคะ จะได้ประมาณนี้ หรือใครจะเด็ดทีละกลีบก็ได้นะคะ อันนี้เรา ประหยัดเวลาเราตัดทีเดียวก็จะได้ออกมาเป็น3กลีบเลย ตามนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มการร้อยกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราได้กลีบเสร็จแล้ว เราจะให้เกสรอยู่ตรงกลาง แล้วก็พับซ้ายทับขวา ขวาทับซ้ายก็ได้นะคะ แล้วก็วัดระยะจากเข็มค่ะ ว่าเราจะเอา พวงใหญ่ขนาดไหนนะคะ เอาตามที่เรา ต้องการได้เลยค่ะ กลีบแรกผ่านไปแล้ว อันนี้กลีบที่2นะคะ วัดระยะจากปลายกลีบ อันแรกนะคะ มาถึงเข็มประมาณนี้ แล้วก็เฉียงออกไป เบี่ยงออกข้างอย่างนี้นะคะ ใครจะเบี่ยงทางซ้ายทางขวาก็ได้นะคะ เอาตามความถนัดของเราเลย อันนี้ก็ ยาวไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ ขาด เดี๋ยวใช้กลีบใหม่นะคะ ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้ายก็ได้ค่ะ แบบนี้ ตัวเกสรมันจะทำให้กลีบของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ แบบนี้ เราจะร้อย ไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มวง เริ่มต้นก็จะร้อยช้าๆให้ดูก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อย ไปในระดับที่ advance ขึ้นนะคะ แต่ละวง แต่ละชั้นบางคนอาจจะได้ไม่เท่ากันนะคะ บางคน ยื่นกลีบออกมาไม่เยอะก็จะใช้ประมาณ ชั้นหนึ่งก็ใช้ประมาณ 8 กลีบ หรือถ้าใครยื่นกลีบออกมาเยอะ วงมันก็จะกว้างขึ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณ 9 กลีบถึง 10 กลีบนะคะ ค่ะ มันจะร้อยแบบ มาลัยเกลียวนะคะ เป็นเกลียวไปเรื่อยๆ พอได้ 1 2 3 4 5 6 7 ได้ 7 กลีบแล้วนะคะ อันนี้เป็นกลีบที่8อันนี้ก็กลีบที่9ค่ะ ของเราได้ประมาณ9 9นะคะ เราก็จะใส่เป็นกลีบที่10นะคะ 10 กลีบก็เต็มวงพอดีค่ะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ แล้วก็จะร้อย เรียงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะร้อยทีละเยอะๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆรูดลงทีเดียว อย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครกลัวจะงงนะคะ ก็ร้อยทีละ10กลีบนะคะ แล้วก็ ค่อยรูดลงทีเดียวก็ได้นะคะ ระหว่างที่เราร้อยกลีบดอกเฟื่องฟ้านะคะ แนะนำให้ใช้ฟอกกี้นะคะ พ่นน้ำ พรมน้ำให้น้อง ชุ่มชื้นนะคะ กลีบน้องจะได้แข็ง มันจะได้ร้อยง่ายๆนะคะ ถ้าไม่พรมน้ำมันจะแห้ง แล้วกลีบมันจะอ่อนนะคะ ทำให้ร้อยยาก แล้วก็ขาดด้วยค่ะ แล้วก็ อย่าพรมน้ำจนเปียกแฉะเกินไปนะคะ ถ้าเปียกแฉะน้องก็ไม่ชอบอีกนะคะ มันจะกลายเป็นแบบ กลีบ แบบ เหมือนจะเน่าเลยนะคะ เขาเรียกอะไรอะ มันจะช้ำน้ำไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ จับมาเรียงต่อได้เลยค่ะ รูดลงมาเลยแบบนี้ จะได้ไม่งง
ชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่2นะคะ ก็ใช้ ชั้นละ10กลีบนะคะ รูดลงมาหมดเลย และสุดท้ายค่ะ ได้เลยค่ะ นี่คือชั้นที่2ค่ะ
ต่อไปเราก็จะร้อยอย่างไวนะคะ เราจะร้อยวนไปเรื่อยๆนะคะ ร้อยให้เต็มเข็มนะคะ 1พวงใช้ประมาณ 3 เข็มค่ะ ใช้ดอกไม้ที่ร้อยเต็มเข็มประมาณ 3 เข็มนะคะ อันนี้มันจะร้อยได้เร็ว เพราะว่ากลีบมันไม่ยุบ เพราะว่ามันมี ตัวแกนที่ช่วยพยุง อยู่ด้านในนะคะ อันนี้ดอกเฟื่องฟ้าเป็นดอกไม้ที่เราซื้อมาปลูกเองนะคะ ออกดอกได้ตลอดเลย น้องค่อนข้างที่จะทนแดด ถ้าอยากให้อยู่ได้นานก็พรมน้ำนะคะ พอให้มีความ ชุ่มชื้น อย่าให้ถึงกับแฉะนะคะ น้องไม่ค่อยชอบความแฉะเท่าไหร่ อันนี้ก็ออกดอกหลายรอบแล้ว เสียดายตอนสีขาวมันตายแล้วนะคะ เหลือแต่สีชมพู เดี๋ยวจะ ร้อยลาย ให้มันหลากหลายขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะหาลายใหม่ๆ มาสอนกันนะคะ ที่ พยายามจะหาดอกไม้ที่ สามารถหาได้ง่ายตามท้องถิ่นนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าของ มาลัยของเรานะคะ ต้นทุนน้อย แต่ว่า เราก็เอามาประยุกต์ ทำให้น้องออกมาให้สวยได้นะคะ ดอกไม้ธรรมดาธรรมดาเราก็สามารถนำมาประยุกต์ ให้มันเหมาะสม แล้วก็ สวยได้นะคะ สวยหรูดูแพงได้นะคะ บางกลีบนะคะ ถ้ามัน มีเกสรที่ ติดดอกมาด้วยแบบนี้ค่ะ จะสวยมากเลย แต่ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ ร้อยไปเรื่อยๆนะคะ ได้ครึ่งทางแล้วค่ะ ประมาณนี้
เราจะร้อยจนกว่าจะเต็มเข็มเลยนะคะ
พอเราร้อยจนเต็มแล้วนะคะ เราก็จะได้มาลัยสีชมพูฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเรา มา ทำในส่วนของมาลัยรัดข้อกันนะคะ มาจะเป็นมาลัยซีกนะคะ ซีกก็คือครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มฐานแรกคือ3กลีบ ชั้นที่2จะเป็น2กลีบนะคะ สลับกันไป แบบนี้3กลีบ ชั้นที่3 ชั้นที่4ก็จะ2กลีบ แบบนี้นะคะ ชั้นที่5ก็3กลีบ ซ้ายขวาซ้าย ชั้นที่6 2กลีบค่ะ ชั้นที่7 3กลีบ มันขาดแล้วนะคะ เดี๋ยว เอาลงมาใหม่ก็ได้ค่ะ ถ้ามันขาดก็ดึงออกไปเลยนะคะ 3 3 2 3 2 3 2 สลับกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้2 2หรือถ้าใครกลัวจะงงนะคะ เอามาทีละ2ก็ได้ค่ะ แล้วก็จับ ชั้นมาแบบนี้เลย 2กลีบ อันนี้ก็จะเป็น 3กลีบแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลงแบบนี้เลย จะได้ไม่งง ก็2 2เสร็จแล้วก็รูดมาทีละ3 มาจัด3 3แฉกแบบนี้ค่ะ 3แล้วก็2 2แล้วก็3แบบนี้ค่ะ แล้วก็2แล้วก็3
เดี๋ยวเราจะร้อยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มเข็มเลย เสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ เป็นมาลัยซีกหรือมาลัยรัดข้อของเรา สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนวิธีการประกอบมาลัยเต็มพวงให้ดูนะคะ รับรองว่าสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ